นี่ก็คือบรรยากาศแถวสวนลุมพินี บ่คิดเด้ว่าอยู่กรุงเทพมันสิมีป่าไม้ที่เขียว แล้วก็งาม ก็รอบๆ ไปด้วยตึก บ่น่าคิด มื้อนี้ก็มื้อหยุดงานแหน่ ก็สิเอาบรรยากาศภาพอยู่ในใจกลางกรุงเทพ ประเทศไทยมาให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็คืออยู่ฝั่งข้างนี้เนาะ เฮาอยู่แฟลตอยู่ข้างหลัง สน. ลุมพินี อยู่แฟลตของลุมพินีเนาะ มา เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งข้างนี้ครับ โอ้ เขียวงามเด้ อันนี้ก็คือรอบๆ ด้วยตึกสูงๆ หลายบ่อน บ่คิดว่าสิอยู่กรุงเทพก็สิมีป่าแล้วก็พื้นที่เปล่าว่างที่เขียวชอุ่มแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือ อันนี้เฮาอยู่ ตอนนี้เฮาอยู่ชั้น 5 เนาะ ของแฟลตนี่นะ เป็นห้องเช่านะ อันนี้ก็คืออยู่ข้างหน้า ข้างล่าง บ่น่าเบื่อเด้อ อยู่กรุงเทพนี่ มันก็เฮ็ดให้เฮาอยู่เหมือนบ้านเฮาเอง เพราะว่าแนมไปไสก็คือมีแต่ต้นไม้ โอ้ สวยงามหลาย สวยงามหลาย